คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพบกัน ในชุดจับคู่2ตัวบนนะครับประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาพบกับ จับคู่2ตัวบนนะเราก็จะต้องได้เลขเด่นมาก่อนนะ เป็นเด่นหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบมาก่อนนะ ทีนี้ เอาหลักสิบก่อนนะหลักสิบ2ตัวบนนะ เราก็ต้องเอาเลขดับไปตัดนะผมจะเขียนเลข0เลข1ถึง0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี้ไว้เป็นตัวตั้งก่อนนะครับ แล้วจะเอาเลขดับนะในคลิปที่แล้วที่เรานำเสนอไปเอามาตัดนะ เลขดับที่นำเสนอไปก็มีเลข0 1 3 5 6 7 8 9เป็นเลขดับประจำหลักสิบ นะครับ ทีนี้จะหาหลักหน่วย ก็จะหาเลขเด่นนะครับก็ต้องเอาเลขดับมาตัดนะเพื่อให้เห็นกันชัดๆนะ เลขดับตัดออกไปเลยนะครับเลขดับมี0ตัดออกไป มี1ตัดออกไป มี3ตัดออกไป มี5ตัดออกไป มี6ตัดออกไป มี7ตัดออกไป มี8ตัดออกไป มี9ตัดออกไปนะ ตัดออกมาแล้วนะ ในจำนวน10หมายเลข เพราะนั้นเมื่อตัดออกแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นหมายเลข ที่เด่น ปรากฏออกมานะครับ เลขที่ไม่ถูกตัดปรากฏออกมานะก็เพราะฉะนั้นก็คือเลขเด่นประจำหลักสิบ ก็จะมีเลขนี้นะครับ เลขเด่นประจำหลักสิบนะ โฟกัสมาตรงนี้ ก็จะมีเลข 2แล้วก็เลข4นะมีเลข2กับเลข4 2ตัวนะครับเลขเด่นประจำหลักสิบ ต่อไปเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะ เช่นเดิมนะเช่นเดิม เราก็เอา เลขดับออกไปตัดนะเราจะเขียนเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เป็นหลักไว้ก่อนเพื่อจะตัดให้เห็นนะ ไม่นั้นจะมองไม่เห็นภาพ เลขดับที่เราทำไว้ให้แล้วในคลิปที่แล้วก็คือ1 4 5 6 7 8 9 0นะ มีที่ไปที่มาเราโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นตัดเลยนะเลขที่ดับมีอะไรบ้าง1 4 5 6ตัดออกไป7ตัดออกไป8ตัดออกไป9ตัดออกไป0ตัดออกไปนะ เพราะนั้นเมื่อตัดออกไปแล้วเนี่ยเลขที่ไม่มีสีแดงตัดนะก็คือจะโผล่ขึ้นมาให้เห็น เพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้น เลขเด่น หลักหน่วยบนนะ ก็จะมี2กับ3 2ตัวด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาจับคู่เลยนะครับจับคู่เลยนะ สรุปออกมา เขียนตรงนี้นะเดี๋ยวเผื่อลืม เดี๋ยวลืมเลื่อนแล้วจะมองไม่เห็น นั้นเลขหลักสิบก็จะมี เลข2กับเลข4เลขเด่นหลักหน่วยก็จะมี2กับ3นะครับ เพราะนั้นจับชุดนะจับชุดเป็นชุดเด่นชุดรองนะเป็น2ชุดนะครับ เพราะนั้น จับ ชุดเอา2หลักสิบ 2เป็นหลักสิบนะ มาตรงหลักหน่วยก็คือ2 2 2 3นะ เรา 4มาเป็นหลัก10ก็คือ4 2 4 3นะ อันนี้คือชุดเด่นตรงตัวนะครับ ต่อไปชุดรองนะชุดรองลงมานะ ก็จะมี 3 2 4 2 3 4อันนี้ก็คือจะไม่ตรงหลักนะไม่ตรงหลัก นั่นเองนะแต่ถ้าตรงหลักก็คือ2 2 2 3 4 2 4 3นะไม่ตรงหลักก็เป็นชุดรองไปเป็น3 2 4 2 3 4นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ได้มาแล้วนะ2ตัวบน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ